ขอบคุณคุณแม่ด้านบนด้วยนะครับโอ้โห ฝั่งนี้เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะเห็นอยู่นะเห็นผมบางไหมเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อปิดไว้ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้า ค่อยๆเดินนะฮะตรงนี้ครับแคบนิดนึงระวังเหยียบตาปลากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ได้เลยครับถ่ายรูปได้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ มาครั้งแรกเลยนะได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้เลยฮะ แม่เหมามาคนเดียวเลยไหมเนี่ย เหมาเลยเหรอคนเดียวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยด้วยครับ ทำไมอยู่นั่นนะแม่ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณตุ๊กตากบด้วยขอบคุณครับเช่นกันนะฮะขอบคุณครับ เอาไปผัดตายแล้วก็คือไม่มีอะไรอั้นแล้วว่าจะไปผัดอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะโชว์ป้ายด้วยเขาบอกโชว์ป้ายด้วย อ่าโชว์ป้ายด้วยโอเค มา กระแสะเข้ามาสิ ครับสวัสดีครับ